หลายคนเปิดช่องใหม่วันนี้ อยากมีออเดอร์เลย แล้วก็อยากได้ทุกวันต่อจากการที่เปิดช่องใหม่ด้วย และก็อยากได้เยอะๆ ตลอดตลอดตลอดไปด้วยแบบนี้ โอ้ยต้องทำยังไง เจ้าแม่ไอทีนะคะ มีสูตรสำเร็จคือ นี่เลยค่ะ อีบุ๊กสูตรสำเร็จการปั้นช่องให้ขายคล่องได้เงินล้าน จะบอกว่าได้เงินล้านจริงไหม เอ๊ะ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วค่ะ เงินล้านไม่ล้านเนี่ย อยู่ที่การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ขนาดไหนนะ แต่วันนี้จะบอกเคล็ดลับของสูตรเด็ดที่อยู่ในอีบุ๊กเล่มนี้ มีแค่ 10 หน้านี้ คุณทำแค่ 10 หน้านี้ คุณจะได้ออเดอร์ตั้งแต่วันแรกที่เปิดช่อง และได้ต่อจากนั้นอีกตลอดตลอด และได้เพิ่มอีก เพิ่มเยอะขึ้นอีก โอ้โห ฟังขนาดนี้แล้ว อยากรู้แล้วใช่ไหม ได้ เดี๋ยววันนี้จะพาดูนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ แล้วก็นี่เลยวันนี้บอกเคล็ดลับในเล่มนี้จุกๆเลยค่ะ หลายคนอาจจะได้สัมผัสอีบุ๊กสูตรสำเร็จปั้นช่อง TikTok ให้ขายคล่องได้เงินล้านของเจ้าแม่ไอทีกันแล้วนะ หลายคนได้ไปปุ๊บเนี่ยก็ออเดอร์แตกตั้งแต่วันแรกแล้วก็ตลอดตลอดมาจนปัจจุบันเลยนะคะ จริงๆแล้วค่ะ สูตรเนี้ยเขียนไว้ให้เป็น step step ตามนี้เลยนะคะ สูตรนี้มีชื่อว่าสูตรสำเร็จการทำนายหน้าให้ได้ออเดอร์เข้ารัวๆทุกๆวันนะคะ ข้อที่1เลยนะคะ ก็คือการที่เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าเราเป็นใครรักอะไรชอบอะไรตามสูตรหน้านี้เลยนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราควรจะหยิบสินค้าอะไรมานำเสนอดี ข้อที่2นะคะ คือการเตรียมหน้าร้านให้พร้อมสำหรับรับลูกค้านั่นเองค่ะ เจ้าแม่ไอทีได้แบ่งเป็นย่อยๆแบบนี้ไว้ให้นะคะ ก็คือมีวิธีการเปิดช่องใหม่แบบง่ายๆ มีสูตรสำเร็จการตั้งชื่อช่องให้ปัง มีสูตรการเลือกรูปโปรไฟล์มัดใจผู้คนที่เห็นเรา และสูตรการเขียนไบโอให้น่าสนใจและอยากติดตามให้กับช่องเรานั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ คือการเปิดร้านรับลูกค้านั่นเองค่ะ ก็จะมีในส่วนของการที่เราเริ่มเปิด seller ในการเชื่อมเลยนะคะ ก็คือมีตะกร้าได้วันนี้เลย เปิดช่องมาก็มีตะกร้าขายของได้วันนี้เลย แบบละเอียดแล้วก็สอนวิธีการดึงตะกร้าแบบใหม่ที่ประหยัดแล้วก็ง่ายต่อการเลือกสินค้าด้วยค่ะ ข้อที่4นะคะ คือการวิเคราะห์สินค้าและลูกค้าค่ะ ก็คือวิธีการทำคลิปให้ได้ลูกค้าฉบับง่ายแล้วก็มือใหม่สามารถทำตามได้นะคะ แล้วก็เมื่อเราทำคลิปเราได้ลูกค้ามาแล้ว และก็จะมีวิธีในการดูว่าเราจะต้องดูยอดขายที่ได้ จากตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็อยู่ในสูตรนี้เลย ข้อ 5 ค่ะ คือการเลือกสินค้าให้โดนค่ะ เอ๊ะเราต้องเลือกยังไง ก็จะมีเคล็ดลับในการเลือกสินค้าในหน้าที่ขายแล้วปังมาให้ด้วย แล้วก็วิธีการเลือกสินค้าในหน้า TikTok Shop แบบใหม่ ขายได้แน่นอน ย้ำว่าขายได้แน่นอนจ้ะ ข้อที่ 6 ค่ะ คือการทำคลิปมัดใจลูกค้านั่นเอง และต้องทำยังไงล่ะคะ นี่เลยก็อยู่ที่สูตรที่ 6 นี้เลยนะคะ ก็จะมี 4 เทคนิคทำคลิปขายของโดยเฉพาะเลย แล้วก็ 7 สูตรทำคลิปติดตะกร้านายหน้าให้มีออเดอร์เข้ารัวๆค่ะ และ 8 ข้อทำคอนเทนต์ทรงพลังสร้างยอดขาย และสุดท้ายค่ะ เทคนิคการใส่แฮชแท็กเพิ่มยอดวิว แล้วก็สร้างยอดขายค่ะข้อที่ 7 นะคะ ก็คือเลือกช่วงเวลาที่ปัง แล้วเราจะรู้ช่วงเวลาที่ปังได้ยังไง เจ้าแม่ทีก็ใส่ไว้ให้ในสูตรที่ 7 นี้นะคะว่าเลือกคลิปลงช่วงเวลาไหน แล้วก็ลงคลิปช่วงเวลาไหนที่จะเพิ่มยอดวิว แล้วก็ยอดขายให้กับเรานั่นเองค่ะที่8นะคะ คือการลงโพสต์ตามสูตรของเจ้าแม่ไอทีย้ำว่าเป็นสูตรของเจ้าแม่ไอทีเอง ส่วนใหญ่นักเรียนที่เอาสูตรนี้ไปใช้นะคะ ก็จะได้ยอดวิวเพิ่ม ยอดขายก็เพิ่มอีกด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของการสร้างคอนเทนต์ให้ปัง มีส่วนของการโพสต์ที่มีเทคนิคในการโพสต์ค่ะ แล้วก็ไม่โพสต์คลิปทุกวันเราจะสูญเสียอะไรก็อันนี้ก็บอกไว้ให้ด้วย และสุดท้ายคือวิธีสร้างวิดีโอ ขายของแบบง่ายๆ กดแค่ไม่กี่ปุ่มก็สามารถทำได้เลยค่ะ และข้อ 9 ข้อสุดท้ายนั่นเองค่ะ คือการเปิดค่าการมองเห็นของตะกร้าช่องเรานั่นเอง เมื่อเราสร้างมาแล้วทำทุกกระบวนการมาครบหมดเรียบร้อยแล้ว วันนี้ถ้าอยากจะให้ออเดอร์ ขายได้เลยณวันแรกที่เปิดช่องเนี่ย คุณจะต้องเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของ คุณเองโดยการ ซื้อเอง1ตะกร้าค่ะ จะเอา user ใครมาซื้อก็ได้นะ หรือจะเอา user เราซื้อก็ได้แต่ว่าถ้าให้แนะนำคือเอา user ของเราอะที่พังไปแล้วอะเอามาซื้อดีกว่านะ ก็คือหลักการง่ายๆค่ะ เปิดช่องมาใหม่ ทำคลิปดีมากมียอดวิวการนำส่งที่ดีและทำคลิปยังไงให้ mass แล้วเนี่ยก็จะกินยาวค่ะ คลิปวิ่งทุกวันออเดอร์เข้าทุกวันนั่นเองค่ะ AI ก็มาเข้าใจว่าเพิ่งเปิดช่องนะคะ แล้วก็มีคนซื้อเลย เขาก็เลยนำคลิปส่งเพิ่ม แล้วก็ดันให้มีคนเห็นเพิ่ม คุณก็จะได้ออเดอร์เพิ่มนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ฟังมาแล้วสูตรสำเร็จการขายของเป็นนายหน้าให้มีออเดอร์เข้ารัวๆเนี่ย ยากไหมไม่น่ายาก ถ้าคุณมี เล่มนี้นั่นเองก็คือสูตรสำเร็จการทำ TikTok ให้ขายคล่องได้เงินล้านค่ะ แต่อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งในบทที่ 6 ที่จะพูดถึงเรื่องของการขายเป็นนายหน้าล้วนๆเน้นๆ และได้ออเดอร์ทุกๆวันเหมือนลูกศิษย์ของเจ้าแม่ไอทีนะคะ ใครอยากเอาเล่มนี้ไปสร้างยอดขายกันแบบรัวๆปังๆ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ